แชมป์ ทุกคนนั่งส่วนเรายืนค่ะ ชอบอยู่ข้างใน นี้เราอยู่กันที่ Dream World เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
เย้
Dream World เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะน้องชอปเปอร์อยากเล่นไหมครับ อยากเล่นไหม
อยากเล่นสวนน้ำ
อยากเล่นสวนน้ำมา Dream World อยากเล่นสวนน้ำทุกคน <laughs> มา Dream World ก็ต้องเล่นสวนสนุกสิครับลูกเราเล่นสวนน้ำเหรอ โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นเป็น Dream World ครั้งแรกของน้องชอปเปอร์นะคะทุกคนแม่แอมเคยมาสมัยเมื่อประมาณสิบ สิบแปดปีที่แล้ว สิบห้าปีที่แล้วนะคะไม่เคยได้มาเลยรอบนี้กลับมาใหม่นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปสนุกสุดเหวี่ยงไปเล่นเมืองหิมะกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมแม่แอม
ใช่ไหมแม่แอม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะสนุกขนาดไหนค่ะ จุดไฮไลท์นะคะที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยโอ้โห เฮ้ย พี่แบม <laughs> เออไปเด็กๆมาเที่ยว Dream World นะคะ เข้ามาถึงบรรยากาศข้างในแล้วค่ะทุกคนโอ้โห กว้างขวางมากๆนี่นะคะเขาก็จะมีป้าย Dream World นะคะเอาไว้ให้เราถ่ายเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์เนี่ยแต่ละจุดเยอะมากนะคะทุกคนน้องชอปเปอร์ดูนู่นดิมีกระเช้าด้วยน้องชอปเปอร์ โอ้เราสามารถไปนั่งกระเช้าลอยฟ้าตรงนู้นได้นะ เอ๊ไปไปเล่นของเล่นกันดีกว่า มีเรือปั่นเป็ดด้วยจ้าทุกคนสามารถไปปั่นเป็ดได้นะจ้าตรงนู้นเลย
ปักปิดได้เหรอ
โอ้โหฟินมากวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน จุดแรกที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือบ้านยักษ์ค่ะทุกคนไปบ้านยักษ์ใช่ไหม
บ้านยักษ์
อยากไปดูยักษ์นี่ค่ะเด็กๆสมาชิกด้านหลังนะคะจะเป็นคนนำทัวร์เราวันนี้นะคะเพราะว่าปกติแล้วอีฉันก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะทั้งสองคนข้างหลังเขาก็เพิ่งจะมากันนะคะเขาก็จะพาเราไปทัวร์กันนะคะวันนี้น้องชอปเปอร์เคยมายัง
อยาก
ยังไม่เคยมา
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปบ้านยักษ์กันก่อนนะคะ ไปค่ะบ้านยักษ์ค่ะในวันนี้นะคะ ใช่ วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะทุกคน เด็กๆโชว์บัตรให้เขาดูด้วยนะ โอ้โห บ้านยักษ์ตัวใหญ่มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยมีแมงมุมยักษ์ด้วยเหรอ
ใช่
ดูดิเนี่ยพี่ยักษ์กำลังนอนอยู่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านยักษ์ก่อนเลยด้านในนี้แอร์เย็นมากค่ะทุกคนฉ่ำมากมีเก้าอี้มียักษ์ตัวใหญ่มาก ดูโต๊ะกินข้าวยักษ์สิทุกคน ดู อันนี้คือเครื่องดนตรีนะ ถ้าเกิดแบบว่าใครไปเล่นตรงนี้ยักษ์จะตื่นนะคะ <laughs> ในนิยายนะทุกคน ดูเครื่องครัวยักษ์ดิ ดูไข่ทอง ไข่ทองคำนะคะ ทุกคนดู โอ้โห ใหญ่มาก กระบองยักษ์ค่ะ ยกฟาดเลย ยกฟาดพี่แบมเลย กระบองยักษ์ เอากระบอง <laughs> กระบองยักษ์ฟาดเลยค่ะ เด็กคนนี้เตรียมตัวรอโดนยักษ์กินนะคะ เข้าไปอยู่ในกรงแล้ว <laughs> มีที่ให้นั่งด้วย
ตอนนั้นต่อมาตอนไหนเนี่ย
นาโตะมาพักหนึ่งแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เราสามารถแบบว่ามันถ่ายรูปได้นะคะ สวยมากเลยทุกคน นี่ มีบริเวณตรงนี้นะจ๊ะ นี่ โอ้โห น่ารักมาก ดูสิ น้องแชปเปอร์เดินมาดูมังกรที่ถูกขังไว้ในปราสาทนะคะ <laughs> แชปเปอร์ แชปเปอร์ครับกลัวไหม มังกรที่ถูกขังไว้ในปราสาทกลัวปะที่
กลัวนิดนิด
กลัวนิดนึงเสียงดัง โอ้ ตัวใหญ่มาก มีสมบัติอยู่ในนี้ด้วย ทุกคน ปราสาทมังกร อ๋อ ด้านในอันนี้แค่มาถ่ายรูปเฉยๆนะคะ ในนี้คือบ้านกลับหัวนะคะ ทุกคนดู เออ บ้านกลับหัวใช่ไหมน้องชอปเปอร์บอกว่าสังเกตค่ะ น้องชอปเปอร์แบบตาไวมากเลยสังเกตโต๊ะข้าวนะคะ อยู่ข้างบนเพดานนะคะ คนยืนกลับหัวนะคะ ดูนาโตะสิ นาโตะเก็บเหนียงได้ค่ะ <laughs> นี่บ้านกลับหัวนะคะ <laughs> วันนี้คนเยอะมากค่ะ ทุกคนด้วยความที่เป็นวันอาทิตย์เนาะ คนเยอะทุกเครื่องเล่นเลย ต้องมีความอดทนในการแบบว่าอดทนต่อการเล่นเครื่องเล่นนิดนึง เพราะว่าคนเยอะนะจ๊ะ เราก็พยายามเลือกเล่นที่แบบว่ามันคนไม่ค่อยเยอะอะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเราจะรอนานไง
มันไม่
มีไหมอันที่ไม่เยอะ
ไม่มี คนเยอะช่ำ
<laughs> ไม่มีเลยเยอะช่ำ
ดูเนี่ยอยากเล่นอันเนี้ยแต่อันเนี้ยคนเยอะ
มันคืออะไรอะไวกิ้ง
เฮอริเคน
โอ้ยไม่เอาไม่ไหวอะ
กลัวอยากเล่น
น่ากลัว ชอปเปอร์มาลูก มากับเด็กน้อยก็ต้องคิดนิดนึงว่าเราจะเล่นอะไรได้นะคะ นี่ แต่เด็กน้อยคนนี้สู้ตายนะจ๊ะ นางไม่กลัวนะจ๊ะ นางเล่นได้หมด ให้น้องแจ๊บไปเล่นเกม <laughs> เออ เฮ้ยเขาให้นอนคว่ำลูกฉันจะนอนหงายเธอ เออ เฮฮาเฮฮาเอาแล้วมาแล้ว เก่งเก่งเก่ง
พี่บอกนอนไปเลย ไม่ใช่หลับแล้วผม ไปเลย Let's go
แซ่จ้าจ้า ลูกชายฉันไปแล้วเธอ
มาแล้วมาแล้ว เอาเยอะๆนะ ทำไมหน้านิ่งจังเลยอะ สาม สอง และหนึ่งขึ้นแล้วนะกอดไว้นะกอดไว้
โอ้ยลูกฉัน
โอเค ไปเลย
ลูกเจ็บดิ
โอ้พี่ออกบอกไปแล้วผม ใส่ก่อนแล้วกางแขนนะจ๊ะกางแขนนะผมจะรอสุดยอด โอเคนะ
โอ้ยตลกแฉมาก
ลงแล้วนะลุกขึ้นออกด้านหน้าแล้วลอยด้านนอกนะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่กันตรงรถไฟเหาะนะคะทุกคนแต่อีฉันไม่ขึ้นนะคะ ขออภัยด้วยเพราะฉันกลัวมาก <laughs> ตอนนี้เด็กจะร้องไปเมืองหิมะนะคะทุกคนเรากำลังเดินตรงไปที่เมืองหิมะนะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวเดินหาไปละกันเขาบอกว่าตรงไปประมาณสองร้อยเมตร นั่นหรือเปล่าน้องชัปเปอร์เมืองหิมะหรือเปล่านั่นน่ะ ตรงไหนอ๋อไปอุ้ยมี เค เอฟ ซี ด้วย นี่เดี๋ยวเราถ้าเราหิวเราก็แวะ เค เอฟ ซี ก็ได้ คนเยอะมาก กำลังจะเข้าเมืองหิมะแล้วคนเยอะแค่ไหนน้องชัปเปอร์ก็อยากเข้านะคะน้องชัปเปอร์ต่อแถว ชัปเปอร์ ซ้อมไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหม <laughs> ซ้อมไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเมืองหิมะ น้องชัปเปอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องชัปเปอร์บอกวันนี้จะมาซ้อมไปเที่ยวหิมะครับผม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยไปนะโตนะโตใส่เสื้อสีส้มค่ะวันนี้ ไปเข้าเมืองหิมะกัน เออไปแล้วไปแล้ว
ทำนา
หมดไป สารพบุตรทุกคน อ่า อ่าเตรียมตัว เด็กคนนี้ตื่นเต้นมากชอบเมืองหิมะมากแชปเปอร์จำได้ไหมที่เราไปเที่ยวเมืองหิมะที่พัทยา
จำได้
โอ้น้องแชปเปอร์ชอบมากเลยไปลงสไลเดอร์ไม่รู้กี่รอบ นะ
เท่าไหร่ตรงนั้นเลยอ่ะสีดำๆอ่ะ
ตื่นเท่าไหร่เลยอะ
เจ็บ
รอบนี้จะขึ้นอีกไหม
ขึ้นอีกอันนี้มันสูงด้วย
ไปค่ะเตรียมตัวเข้าแล้ว ทุกคนสวยมากเลยข้างในโอ้ยแค่อันนี้อันนี้ยังไม่ทันจะถึงข้างในเลยนะโอ้เย็นมากอากาศเย็นมากเลยครับ โอ้โหดูนะโตนะโตบอกขออยู่ในนี้ทั้งวัน
ออกมาแนวไข้แดด
โอ้โหมาแล้วค่ะตอนนี้เราจำลองภาพว่าเราอยู่เมืองฮอกไกโดนะคะ ทุกคน น้ำแข็ง โอ้โห
แม่ฝากอันนี้หน่อย
เยอะมาก โอ้ยฝากถือตุ๊กตาไปอีก โอ้โหอาแชปเปอร์วิ่งวิ่งไปทางโน้นวิ่งไปทางโน้นแล้ววิ่งไปทางโน้นโอ้โห
ขอร้องเลย
คนเยอะมากทุกคน จริงๆ เรามาเที่ยวเราก็ไม่อยากให้คนเยอะเนาะแต่ว่าวันนี้วันหยุดแกวันอาทิตย์คนเยอะมาก โนน้องแชปเปอร์ไปนู้นแล้วจ้าไม่รอแม่แล้วจ้า แชปเปอร์
เย็นจนแสบนะ
<laughs> โอ้โหเป็นไงหนาวไหมครับ หนาวไหม
หนาว
หนาวไหม
เย็นหนาวเฮ้ย
หนาวหนาวหิมะตกแล้วหิมะตกแล้วไปดูหิมะเร็ว ไปดูหิมะ
คนดีก็ดี
ไปทางนี้เลยโอ้ยไปเล่นหิมะเร็วหิมะมาแล้ว
โอ้ยจะจับผีมาได้ไหม
ไปสิไปสิไปดิ ไปแชปเปอร์ ว้าวเหมือนอยู่หิมะจริงๆเลยทุกคน ลูกชายฉันไปเล่นหิมะแล้วจ้า ลูกชายฉันไปเล่นหิมะแล้ว โอ้โห
โอ้ย
หิมะตกหิมะตก <laughs> บ้านเล็กกี่โม บ้านเล็กกี่โมเข้าไปแล้วทำอะไรอะคะหลบหนาวเหรอคะ
ใช่
หลบหนาวนะคะ อุ้ยหนาวมาก ตอนนี้น้องแชปเปอร์กำลังมารอรับเบาะนะคะเดี๋ยวไปขึ้นสไลเดอร์คนเดียวเดี๋ยวแม่รอถ่ายข้างล่าง
โอเคเอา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 โอเคค่ะ
ดูกล้องด้วยถ่ายหน้าตัวเองไหม
เออตอนนี้ตอนนี้กำลัง
อ่ะยืนรอยืนรอ
กำลัง
ยืนรอตรงนี้นะ
ต้องยืนรอจริงๆเหรอเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อุณหภูมิติดลบแล้ว หน้าแดงไหมอ่ะ ตอนนี้ เรากำลังลงไปนะคะทุกคน หนาวหนาวหนาว แม่ให้เรา เราไปอยู่ตรงนี้ หนาวหนาวทุกคน เหมือนคนชั่วเลย
แชป
แม่เลย แม่มา แม่มาไหน หาแม่ไม่เจอ
จมูกแดงแล้วเปล่า <laughs> เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ถ่ายเห็นหน้าตัวเองบ้างปะเนี่ย ปวดขามากทุกคนตอนนี้เรามาอยู่แถวๆแบบเกือบจะสุด ที่สวนสนุกแล้วนะคะอันนี้คือด้านหลังนะบอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าขึ้นไปเล่นนะคะทุกคนเพราะว่าน่ากลัวมากเวอร์ดู ใครใจเด็ดไปก่อนเลยจ้าอีฉันรออยู่ข้างล่างนะคะเป็นคนขออนุญาตเป็นคนใจสอบนะคะใช่ไหมเชปเปอร์
ใครขึ้นไปอ่ะ
ไม่มีใครขึ้นไป ตอนนี้คือปวดขามากค่ะทุกคนเพราะว่าแต่ละเครื่องเล่นคือแบบว่าไปยืนรอนานมากตอนนี้น้องชอปเปอร์ก็นั่งกิน เค เอฟ ซี นะคะบอกเลยว่าใน เค เอฟ ซี คือคนเยอะมากเมื่อกี้จะบอกให้ว่าโชคดีของเราที่เราอะไปต่อแถวเร็วเพราะเมื่อกี้พอแม่แอมไปยืนปุ๊บนะคนต่อแถวยาวมาก ไม่งั้นเราจะได้สั่งช้ากว่านี้อันนี้ไปยืนรอก็คือนานมากค่ะทุกคนดูอันนี้คือคนเริ่มโล่งแล้วนะตอนแรกคือคนมาเยอะกว่านี้ข้างหลังอะเห็นปะอันนี้คือหน้าเคาน์เตอร์คนไปยืนรอของกันบานเลยอะนี่คนเริ่มลุกๆไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเวลาประมาณจะบ่ายสามแล้วนะคะเราเหลือเวลาที่จะไปเล่นของเครื่องเล่นพวกเนี้ยได้อีกประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะพาน้องชัปเปอร์ไปขึ้นกระเช้ากันค่ะวันนี้เราก็ไปเล่นสวนน้ำก่อนกลับบ้านนะคะ อ๋อ โอ้ยดูน้องชัปเปอร์แดกคิวล่ะจะกินคอเชฟแล้ว หรือเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านผีสิงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องชัปเปอร์ไปเข้าบ้านผีสิงนะคะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้แม่อยากเข้าบ้านผีสิงมาก เดี๋ยวระหว่างรอเข้าบ้านผีสิงนะคะไปเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันก่อนไปครับ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านผีสิงนะคะ อุ้ยสวยจังเลยชัปเปอร์ สวยอะ ไปเดินไปเลย อ๋อ เฮ้ยทำดีๆแบม ว่า อ๋อตุ๊กแกตรงนี้เหรอ
ไม่ชอบเลย น่ารักอ่ะ
อะไรวะ ไปเข้ากันแล้วจ้า
แชมป์มาเปล่า ไอ้แชมป์เจอรถไฟออกไปจอด
โอ้โห มาแล้วจอด หนึ่งรอบได้ไหม
<laughs> จอดก่อนครับ
อ่าโอเคครับผมรอบนี้จบรอบครับผมขอบคุณครับผมบริการด้วยอ่าเรื่องความสนุกแล้วกันนะ
ตอนนี้เรามานั่งกระเช้าไฟฟ้านะคะ นั่งคนเดียวค่ะทุกคนชิวๆ ชิวมาก คือน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนอยู่ข้างบนนะ คือมองวิวทิวทัศน์ก็คือแบบว่าเห็นสวนสนุกได้รอบด้านเลยค่ะสามร้อยหกสิบองศาเลย สวยดีเหมือนกันนะคะ
พี่มาเตรียมตัวแล้ว
เออสนุกไหมครับ
สนุกครับอยากไปซื้อของเล่นแล้วครับ
อ่ะไปครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน โอ้โห เด็กน้อย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ หมดวันพอดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราอยู่กันทั้งวันเลย น้องชัปเปอร์ไปเล่นสวนน้ำมา เป็นยังไง สนุกมากไหมครับลูก
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ โอเค วันนี้สนุกมากๆนะคะสวนสนุก Dream World ใครอยากมาเล่นก็ลองจัดตารางเวลากันดีๆนะคะ มาแต่เช้ายิ่งดีค่ะ เพราะว่าเรามากันช่วงบ่ายก็ คนเยอะอยู่ค่ะ ต่อแถวต่อคิวนานมาก <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ทำไงครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กุ๊กกิ๊ก
กริ๊ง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 ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย